น้องจันดีกินข้าวเช้าแล้วบ่
สบายดีปะลุง
กินแล้วบ่ข้าวเช้านะ
กินแล้ว
กินแล้ว โอ้ มีเยอะบ่นกนะ
เยอะ
เยอะ ปักแบบหมุนๆเลยพี่น้อง เขาไหม้อันนี้ กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีทุกๆท่านที่กำลังติดตามและก็รับชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเพชร แสนสนะ วันนี้ก็อยู่บ้านพี่น้องออกมาหาของอยู่ของกินแคมโหหายไปหน้าพอดีว่าเจอต้นมะไห้พี่น้องเอ้ยต้นมะไห้มีอยู่สองต้น นกกะพอออกมากะถือว่าเฮาดีเลยทุกคนเลย นะ ก็มะไห้ก็ผู้ดีเลย มีสองต้นนะอยู่หันอีกต้นหนึ่ง เมื่อกี้นี่กระตกไปต้นหนึ่งนะ ใส่ไปหลายบาทแล้วล่ะแต่ กองเขินพี่น้องเลย กองมีเสิงรถก็จอดอยู่แล้ว กระตกไปตัวนึง ตกแถวๆนี้แหละมาหาเบิ่งพี่น้อง โอ้เด เห็นอยู่นะเห็นง่ายๆเลยนะ ต้นนึงอะนะอยู่นี่ ต่ำๆมึงนะ ตัวแรกนะ ตัวแรกกระทือแบบสุยๆเอาพี่น้องเลย ต้นนี้แห้งต่ำมาให้พี่น้องเลย สุกอิ่มเลยได้ นี่ นกกะเฮาเฮาอ้อนะ พอดีว่าคอยเอ็ดซุมอยู่ทางบุ เอ็ดซุมอยู่กลางเดินพูนะ มื้อ มื้อวานนี่พอพอเท้ามานะ นี่อยู่นี่เพิ่นอยู่เติมมาให้นี่ ต่ำโพดนะก็เลย ยับไปอยู่ทางปุ๊กับมันเคยต้นไม้โพดอยู่นี่พัด เดี๋ยวสิได้ไปนั่งฝึกมึงก่อนพี่น้องว่ามันสิมีนกเฮาหรือมีมี นั่งฝึกอยู่นี่กะนกกะหักกะเฮาไปสามโตทุกคนตกไปสามแล้วนะ นกกระจับอยู่แถว ป่าไม้กระซะอะไรเห็นว่าเสื้อเยอะเอาเลยกะยาม ตกเลยหาไม่เห็นพี่น้องเลยก็เลยท้าให้มันออกแปลนก่อนนะ นกปิดปลิวที่เฮานะ หนังฝึกอยู่นี่นะ บินมาแซวๆอยู่เป็นหมู่นกนะ แต่มันยังอยู่หกอยู่ทุกคนนะถ้ามันออกแปลนก่อนนะ เดี๋ยวสิไปหาเก็บเบิ่งนกสามตัวที่มันตกนะทุกคนนะตกมาตอนแรกเมื่อวานนี่ก็ลมแห้งเลย ฮอดมื้อนี้ ก็ยังแห้งคือเก่าอยู่ นกก็ไข่ได้แต่มันแปลนพี่น้องเอ้ยน่าจะเห็นง่ายอยู่ เห็นมันมีค้างนะ นี่ตัวแรก หนึ่ง นกทั้งหมดมีอยู่สามตัวที่ตกนะ แต่จักตกมุงเลยได้นะ เออ สอง นกยี่เฮาทุกคนเลย ไปมาเก็บนกก่อน ยังตัวหนึ่งที่มีเห็นนะ ว่าแต่มีเห็นพี่น้องเอ้ยพี่ ค้างไม้นะ กะเห็นครบแล้วละสามตัว จะได้ไปฝึกต่ออีกก่อน ขนาดแปลนๆยังค้างกอกระซะนะ มาฝึกจุดเก้าพี่น้องเอ้ย ฮ้อนประมาณสองมื้อกลับมาหนาวอีแล้วพี่น้องเอ้ย ถือมาให้มาพร้อมนะ มันก็อ่อนดีอยู่นะ กะมีหวานแห้งไปเลยนะ เยอะแบบจางๆหลายกว่าต้น มาให้ต้นนี้นะ เมื่อวานนี้ก็เล่นก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย ทาง พ่อแม่น้องจันดีเพิ่นมา มาเห็นนะ แต่มื้อนี้ ไม่เห็นนะไม่เห็นก็เล่นจากโตเลย หรือว่าเนื่องจากมันลมแห้งมันก็เลยมีมาวันนี้เด้อ ลมก็โคตรแห้งคือเว้าละมื้อนี้ก็ได้ บอนที่คอยหนังก็ได้ ข้างๆโพนพี่น้องเอ้ย เอาฟดมาเซอร์บังนะ จงตะป้องที่เหลวเบิ่งนกนี่แหละนี่ ต้นมาให้ ตกอยู่แล้วทุกคนนะ นก กระโต้งเขียว โอกาสค้างมีหลายก็เลยมาหา เสียงกอไม้บงพอดีนะ นกกัน รุ่นข้างแดงๆนะทุกคนกระโต้งเขียวกระโต้งขี้ควายนะ กระโต้งน้อย น่าจะมีถึงดินนะ เพราะมันอยู่งาแถวนี้เมื่อกี้นะ น่าจะค้างแถวนี้แหละ โอ้มีค้างทุกคนนี่ นกแบบนี้หากก็ได้ไป สองตัวทุกคนนะ ส่วนหลายมันจับอยู่แถวกอไม้กระสะนี่ทุกคน เข็นจะใส่เลยกระยานมันตกค้าง บอนที่ค่อยเฟิกกันนะนี่ กลางเดินรถนะ มาให้อีต้นนึงนะต้นนั้นละยังมีซุกต้นนั้นนะ เข็นมันซุกคือสีเฮาดีนะเพราะว่าต้นนั้นมันสูงกว่าต้นนี้ ต้นนี้ มันมีเฮาเพลอเนื่องจากมันต่ำได้นะ นกจาบสองตัวทุกคนกำลังจะเฮานกบิดปลิวหอนจุกนะ นกน้อยหลายเลยนะ เฮาเรียบร้อยนะ รอบนี้ได้แต่หนทุกคนเอ้ยหนปิวเย้ยเนี่ย <laughs> จะมันไปนั่นเลยนะ ปรับไม้โยมหมดเลย ล่มกันแล้วนะฮะไปเจ้าเซลรถไถ ผ่านมานี่นะเพราะว่ามงนี่นี่ทางเขาเจ้าไปให้ไปหน้าพอดีนะ นกเฮาบักหลายโตเมื่อกี้นะ พลาดทุกคนเลยได้แต่หน ลมมันแห้งติ่งไม้โยนเย็นโยนเย็นตกอีกแล้วตัวหนึ่งทุกคนนะแต่มันตกแปดเร็วเห็นอยู่นะ เดี๋ยวค่อยไปเก็บก็ได้นะ มันบินมาตกคือๆค่อยนี่อยู่กลางเดินนี่นะ นกกระโตงขี้ควายนกกระโตงเขียวแหละ ได้ไปหกตัวได้พี่น้องเอ้ย ออกมาตอนเช้าๆยังไม่ได้กินข้าวเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเมื่อยหนังพุละจังเฮาไปหากินข้าวกินน้ำ เฮามาอีกสองตัวเมื่อกี้พี่น้องเอ้ย ตกไปตัวนึงตัวนึงกะบินอ้อแล้วนะ นกกระโตงน้อยและนกกระโตงเขียว นกปิดปลิวคือ ได้ยินเสียงฮ้องอยู่แต่มีเฮานะ นกมุงนี้นี่ถือว่าเฮาห่างพี่น้องเอ้ย เหิงเฮาเท่านึงนะ เดี๋ยวสิหาเก็บอีกก่อนทุกคนเลยตกไปสามนะ ตัวแรก ตัวที่สองกะ ง่ายๆทุกคนเลยนั่นนี่ ตัวที่สองก็นกคือเดียวแหละ ตัวที่สามนก จาดทุกคนเลย เสกนกกะ ลายอยู่ได้ แต่ เฮาห่างพิลึกทุกคนเลยเหมือนแต่หนังนะ ได้ไปสามแต้ม เซอร์ตัวเก่านะกะหกแต้มกะได้ไปเก้าแล้วนะเก้าตัว เริ่มหนาวแล้วพี่น้อง พลาดไปตัวนึงแล้วนะ วางไม้ก็ละทุกคนนะ โอ้เย็นขนาดเลย ลมเกินทุกคนเลย กีนกนกอยู่งานี่นะ พอดีว่าลมโยนไปทางอื่นถือมีคักมันก็เลยบินเจิดมาแนวนี้นะ ถือนะถือนะ จากตกมุงเลยแล้วมันปังงาไม้ค่อยกระบีเห็น นกสีเขียวแล้ว บัง จุ่มไม้นี่นะก็เลยแนมบีเห็นพี่น้อง มาหาลองเบิ่งนะ บางทีมันเห็นเฮ้อ นกนะอ่านว่าตกเลย พี่ทุกคนเลยตกทางความพี่นะ ลมพัดหนีทุกคนเลยมันถือต่ำลงนะมันก็เลยวิตกกับบอน ตัวที่สิบเอ็ดทุกคน ก็ได้ไปสิบเอ็ดตัวนะ สวยแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มเยอะเข้าแล้ว น่าจะพอได้อยู่ได้กินแล้วละนกก็ได้ เดี๋ยววันนี้ค่อยกาจะได้กลับเมื่อเฮิรนก่อนพี่น้องเอ้ยเมื่อหาไอ้ยูให้กินกินข้าวเช้าก่อน นี่ก็เดินทางมาฮอดเฮิรนแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดเฮิรนแล้วก็แก้เสื้อยาวออกแล้วก็โคตรหนาวเลย อู้ทางแม่น้องจันดีกะ สะมันอยู่ เอ๊ะเดี๋ยวเรากินนี่นะ ฮะ เอ๊ะ แกงเสื้อเบอร์พักบ่ โคเสื้อเบอร์พักบ่ ได้นก จักจักโตพี่น้องเอ้ยสิบสิบเอ็ดนี่แหละประมาณนี้แหละ ว้าวมีเยอะอ้อละหนาวละ ข้าวก็เยอะไม่จันดีเอ้ย นี่ก็หากระดังไฟว่าจะจี้อยู่ที่หลังนี่พี่น้องเอ้ย ว่าเยอะอันฝิงแดดไปนํเพราะว่าอากาศมันหนาว คนเป็นต้นปั้นแล้วเต็มแย้งแล้วกะว่าสิเดินทางขึ้นป่ามื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยแต่ ลมแห้งก็ละ <coughs> ลมแห้งก็ละนะหนาวก็หนาวก็เลย ตัดสินใจยังไม่ได้ขึ้นพี่น้องเอ้ย หากินแถวแคมๆบ้านนี่ก็พอได้อยู่ได้ ได้นกไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบตัวนะ พอได้อยู่ได้กินตอนเช้านี่ก็ได้ กินข้าวเช้าแล้วบ่
สบายดีป่ะลุง
กินแล้วบ่ข้าวเช้านะ
กินแล้ว
กินแล้ว โอ้ มีเยอะบ่นกนะ
เยอะ
เยอะ มาโลขนนกซอยพอวันนี้นะ
ลกเสื้อไผ่รถอะ
เจ้ามีหนาวบ่
ลกเสื้อไผ่บ่จะ
เอาผมอ้อตะปะหน่อยผมยาวปะเลย
ดูเสื้อลกเสื้อ
ค่อยลกเสียทุกอย่างเลยมันปิว
ลกเสื้อผ้าอยู่ด้วย อยู่แล้ว ว่า อยู่แล้ว ก่อน
บัดปีเฮาลูกไฟไหม้มือได้ ตกจะตกยาที
มันจะว่าเข้า ที่ของคือไฟ
พี่ลกซอยยาไป ยาโหดเท่าดัก โอ้มันอยู่แล้ว จี้แล้วแล้วก็ขึ้นมาโคอยู่เฮิรนพี่ละพี่น้องเอ้ยเมนูเฮากะว่าสิ เฮ็ดลาบกินนะลาบนกมื้อนี้นะ แต่ไม่ได้เป็นตอนเช้าแล้วนะ สายเติมแล้วนี่กะสิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้วพี่น้องเอ้ยซอบจี้แล้วเสียไปกินข้าวเทงเลย กินข้าวตอนเทง ให้จะดีก็จะเปิดรอบการอยู่ ปุ๊บปับปุ๊บปับอยู่
ปะ กระเทิน
กระเทิน มันเลยนกเนี่ย ก็เอาหมดเลยเนาะ โคไว้หมดเลย
เออ
แต่เฮาลาบประมาณ สี่ตัวหรือห้าตัวก็อิ่มครับ
ห้าตัว
ห้าตัวเนาะ
ค่อยกินหลาย
ลาบครึ่งนึงพี่น้องเอ้ยแม้จะดีเพิ่นว่าเพิ่นกินหลายว่ะ คือเพิ่นละตุยละพี่
สูงมีกินข้าวหลาย
เอาไว้อีก
มีวัดเลยเด้
มีวัดแล้วก็เป็นวัดอยู่
จะเป็นวัดตอนเขาเป็นวัดเขากินข้าวที่ห้าค่ำเขากินข้าวแค่
อันนี้ยึดมาต้มน้ำสดพี่น้อง <laughs> ต้มน้ำสดแล้วก็ ฟักตัวนี้แล้วฟักเนื้อแล้วแล้วก็สิเอาไปโละเอาพี่น้องเอ้ย ปรุงน้ำต้มก่อนพี่น้องเอ้ย
มาเกมดูเอาจางก็จะดี
โอ้เอาแซ่บๆได้เหรอเพื่อเอาเค็มออกจาง นี่พี่น้องเอ้ย มีโหข่าแล้วก็ อันนี้นกพี่น้องเอ้ย โซนโหมัน นกโซนที่เหลือนี่ก็ เอาไว้ปิ้งให้น้องจันดีหรือว่า เอาไว้โคกินมื้อหน้าพี่น้องเอ้ย มื้อเลิกที่มีมีของกินแล้วก็เอาออกมากินนะเอาเสื้อตู้ไว้ นกนี่ก็ฟักหมุนเลย คือหลายเติมเนาะแม่จันดีเนาะ เอาจักห้าโตพอบ่ อยากกินอยากกินไม่หมด
หกโตหกโตกินมันมาติกินแมลง
มื้อแรกอีกว่าแล้ว
ก็ได้กินสองข้าว
ลาบนกเธอเดียวกินสองคาบพี่น้องเอ้ยแม่จันดีว่า ค้างไหมน้ำต้มนะ ค้างเสื้อค้างตารางพวก
ตารางบ่
เออ ค้างตารางหรือดังไฟไหม
อยู่แต่ไฟอยู่ตารางผัดไฟลุกขึ้นๆอยู่เนาะ
แม่นเอาเข่งไปเสื้อหันค้างอยู่ โอ้แม่จันดีไม่ยอมลงหลุมเนาะ ดังไฟเอาไหมแม่จันดี อยู่หลุมขี้ฝุ่นก็ละพี่น้องเอ้ย
ล่มมันล่ม
ฟักแบบหมุนๆเลยพี่น้องเอ้ย โคออกได้เลยอันนี้เนาะ โคมันสุกพี่น้องเอ้ยโคมันสุกจะเอามาลาบนะส่วนน้ำต้มกะต้มเฉพาะน้ำสดเลยก็ได้ โอเคละ โอ้รวดเร็วทันใจไฟจะติดง่ายขนาดเพราะว่าช่วงนี้นี่อากาศมันว่าฮ้อนก็มีฮ้อนพี่น้องเอ้ยว่าเอาก็มีเอา
ว่าหอนแม่น้องจะดียังอันนี้ยังนุ่งเสื้อ
ลม ลมแห้งกละพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ โคเอาอันนี้ก็พี่น้องเอ้ย นกตัวที่เก็บไว้พี่น้องเอ้ย เฮาเอ็ดซำนี้ก็น่าจะพอกินแล้วเพราะว่าเมนูลาบเด้ น้องจะดี ขึ้นมาพี่
ดู ดู
จะดีกะไปลิ้นแล้วพี่น้องเอ้ย หอมที่เฮาสิมาซื้อลาบนี่ก็มี ผักหอมห่ออันนี้นะ
ว่าในขอของว่าหอมปี
หอมห่อหรือว่าผักหอมใบเลยหรือว่าหอมเปรย์แหละฮ้องได้หลายแบบพี่น้องเอ้ย แล้วก็ผักหอมโบ หอมโบแล้วก็ผักหอม มะนาวเออมะนาวพอดีเลย มะนาวก็ได้พอดีพี่น้องเอ้ย หอยมะขวิดก็เอา
ตลาด
มะขวิดกะเดียวหอยจี้เอาพี่น้องเอ้ย มันจะหอมนะ จี้เอาใหม่ๆเลย เครื่องปรุงเขากะมีมะขวิดแล้วก็นี่แหละข้าวไหม้เกลือแป้งโน่พี่น้องเอ้ยผักหอม มะนาวมีเท่านั้นละเครื่องปรุงก็ได้
หมดลงเบิ่ง
ฟดเลยทามันสุกก่อน หม้อน้ำต้มก็ฟดแล้วพี่น้องเอ้ย ข้างมาควิดก่อน มะควิดหรือว่ามะเพ็ดนั่นแหละห้องลายซื้อภาษาผู้ไทยว่ามะควิดเนาะ ก่อนสิเอาไปโคกะเสิร์ฟเกลือแป้งโน่ก็พี่น้องเอ้ย เสิร์ฟน้ำน้อยนึงพี่น้องเอ้ย อย่ามันไหม้หม้อนะ เรียบร้อยทุกคนสุกละ ยังเฮ็ดกินยะอยู่พี่น้องเอ้ยยังลบไปลบมาอยู่เนื่องจากยังไม่ได้เฮิ่นโค เดี๋ยวสิมาปรุงลาบก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะ นี่เครื่องลาบเขาเนี่ย นกอันนี้นะ น้ำต้ม แม้จะดีต้มลายขนาดน้ำก็ได้ เอาเพชรว่าแม่จันดี
พอดีแล้ว
จากสองโบกเนาะ มีเพชรมาเลือดเต้มาควีนนี่ เดี๋ยวยอดน้ำต้มหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย จึ๊บ ข้าวไหม้อันนี้ น้ำต้มอันนี้เบิ่งลองสดมึงก่อน อืมน้ำต้มนี่เยอะจางหน่อยนึงนะ ส่วนลาบเฮา อืม สุดยอดเลยลาบนี่แซ่บแล้วทุกคนนะ เฮ้ยเชฟเพิ่นชิมก่อนบัดนี้
เพื่อซิมกับคุยเดียวนั่นแหละเนาะ
พานหรือมีพาน
นี่ว่าซิมอันนี้ว่า
อันนี้เลย ชิมมึงดูลาบนี่
แซ่บแล้วเขาหิวข้าวอีกซ้ำ
เป็นเด้อ คาดไปเด้อ
เยอะเข้มนะ
อย่าเข้มละอะไร
เยอะเข้มเลยนะ
นะน้ำต้มเลย ค่อยเอาน้ำต้มเยอะจางน้ำต้ม
นี่จ้ะ
อืม
พอดีเดียวแล้วจ้ะ ตัวนั้นเข้มตัวนี้จาง
นี่เลย เข้มคือเดียว
ส้มตัวนี้
ชม
จะบีบมะนาวใช่ปะ
เออ
จางๆ
เอ๊ะ เอามาเสื้อนี้อีกก็ได้สักเข็มเข้ม
ยาเลยเข้มมันเยอะตัวนั้นก็เลย
ไม่ได้แห้งไปเลยนะ
ไม่ได้แห้งก็เลยเบาๆอยู่
เบิกปะค่อยเป็นวัด เซฟก็เซฟเป็นวัดพี่น้องเอ้ย พอสิว่าแซ่บแม่จันดีเพิ่นว่าเข้มน้อยนึงอ่ะ ฮะ บ่เข้มมันยังหาเกลือเสื้ออยู่
เด้เขาสรุปกัน
น้ำต้ม น้ำต้มมันเยอะจากเพิ่นว่า แทนที่ค่อยตื้มเทื่อนึงแล้วนะ ยังจางอยู่ ตักแบ่งเสื้อถ้วยน้อยพี่น้องเอ้ยส่วนถ้วยนี่ก็โกบไว้เฮ้อข้าวแม่ กับแม่เพิ่นน่าจะถ้าได้กินข้าวเทงคือดีวะแหละ
ถ้าเรากินแต่ยันอิ่มนะ
เป็นเลย
กินอาหาร <laughs> กินโง่ค่ะกะมา
เออไปกินโง่พุ่นนะบ่ โง่พอดีอัน เขาเสสินหาง ปะโผปะเมพี่น้องเอ้ย
จงเพิ่นยันไปเยอะ
ประมาณนี้แหละกบไว้ เอาเมิดน้ำต้มแม่จะดีขึ้นเยอะ
เอาไว้ได้จงแนะนำต้ม
ของกินกะสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย มาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวเทงน้ำเดียวบัดนี้ กินข้าวสองคนได้ น้องจะดีกะ ห้องโซนกับมีมาน้องจะดีนะ เพิ่นไปกิน ผู้กินขนมอยู่หานเช้านี้มันพุ่นกินข้าวเป๊ะเพิ่นว่านะ มีผักกระเดาอีก นี่มีผักกระเดาอีกพี่น้องเอ้ยผักกระเดากินมีเมิดมื้อนั้นก็เสื้อตู้ไว้ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าว เทงน้ำเดียว เบิ้งลองสดน้ำสดแม่จันดีปรุงก่อน แซ่บโย
มะเขือหวานเนาะ
อืมมะเขือมาซะ อืมมะเขือ
มะเขือหวาน
อืมอ่อนเนาะ กินกับลาบคักเลยแล้ว
เคยแต่น้ำต้มส้ม
อืมแซ่บ แซ่บผักกระเดาปกติค่อยไปกินได้ผักกระเดา บ่ลองชิมมันก็ อืมขมอำลำพี่น้องอะ ขมขม ขมแห้งโพด เหินกะค่อนข้างอยู่หกเดือนหน่อยหนึงนะพี่น้องเอ้ยเนื่องจากมีมีเฮินโคนะมีมีเฮินโคเวลา กับห้องน้ำมีมี่นะ ปวดท้องถ่ายตอนกลางคืนนี่ก็พูดแล้วถ่ายเบาถ่ายอะไรไป ย้างไปไกลพอแห้ง น้องจะดีมากแต่ทั้งเรือลูก ฮะ
สบายดีปะลุง
ว้าสบายดีกันยังเรา
มาเสื้ออีลามาแล้วเสื้อพอป้าลุง
มาทั้งเลย
มากะดิน
มาตะลิน้องจะดีกะเพิ่นกินข้าวอิ่มเลยเพิ่นกินข้าวเป๊ะน้ำเขา อัน สาวนิ่มนะสร้างคลิปนี้กะสิประมาณนี้นะพี่น้องเอ้ยกะขอขอบคุณขอบใจหลายสำหรับการติดตามและก็รับชมฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆต่อไป เดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพอกันไหมบาย
บ๊ายบาย